สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากอดีตอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านดำดิ่งลงไปในยุคสมัยที่ดุเดือดที่สุดยุคหนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเรื่องราวของสงครามสามเส้าที่แสนซับซ้อน นองเลือด และเต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบทางการเมือง เคยมีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมประเทศเล็กๆ อย่างกัมพูชา ถึงตกเป็นเป้าหมายของการแข่งแย่งอำนาจระหว่างยักษ์ใหญ่สองตน นั่นคือ สยามหรือประเทศไทยในปัจจุบัน และยวนหรือเวียดนามในปัจจุบัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสงครามเพื่อแย่งชิงดินแดนนะครับ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อแย่งชิง ชีวิตและจิตวิญญาณของชาติกัมพูชาเลยทีเดียว มันคือเรื่องราวของการพยายามที่จะอยู่รอดของชาติเล็กๆ ที่ถูกขนาบข้างด้วยมหาอำนาจผู้กระหายแสนยานุภาพ วันนี้เราจะมาเจาะลึกมหากาพย์แห่งความขัดแย้งนี้ ที่นักประวัติศาสตร์บางคนเรียกว่า สงครามแห่งการอุปถัมภ์เพราะทั้งสยามและยวนต่างก็อ้างสิทธิ์ในการเป็นผู้ปกป้องและอุปถัมภ์กัมพูชา แต่แท้จริงแล้วกลับเป็นผู้บ่อนทำลายเอกราชของกัมพูชาอย่างช้าๆ พร้อมหรือยังครับ ที่จะไปทำความเข้าใจกับบาดแผลทางประวัติศาสตร์ ที่ยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของผู้คนในภูมิภาคนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญทุกท่านร่วมเดินทางย้อนเวลาไปสู่สนามรบแห่งโชคชะตาเมื่อ สองร้อย ปีก่อนได้เลยครับ บทที่ หนึ่ง สนามประลองที่ถูกกำหนด ปลายศตวรรษที่ สิบแปด ถึงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ก่อนที่เราจะไปถึงสมรภูมิที่นองเลือด เราต้องทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมและตัวละครหลักของเราก่อนครับ ลองจินตนาการถึงเวทีการแสดงอันกว้างใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า สิครับ ทุกชาติกำลังอยู่ในช่วงสร้างตัวและขยายอำนาจ ตัวละครหลักที่ หนึ่ง สยาม กรุงเทพ ผู้ฟื้นคืนอำนาจ หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตกในปีพศ สองพันสามร้อยสิบ สยามก็เข้าสู่ยุคของการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วภายใต้ราชวงศ์จักรี พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง และสืบต่อมาจนถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม สยามในยุคนั้นมีเป้าหมายหลักคือ การสร้างความมั่นคงและขยายอำนาจในภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมอาณาจักรเพื่อนบ้านที่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของอยุธยา โดยมีกัมพูชาเป็นหนึ่งในนั้น สำหรับสยาม กัมพูชาเป็นเสมือนกันชนหรือ buffer state ที่สำคัญยิ่ง การรักษากัมพูชาไว้ในฐานะรัฐบรรณาการที่อ่อนแอและอยู่ใต้อำนาจสยาม ไม่เพียงแต่จะช่วยป้องกันการรุกรานจากเวียดนามเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศศักดาของสยามในฐานะมหาอำนาจของแผ่นดินใหญ่อีกด้วย มุมมองของสยาม กัมพูชาเป็นน้องที่เราต้องดูแลและคอยปราบปรามเมื่อดื้อรั้น การแต่งตั้งและถอดถอนกษัตริย์กัมพูชาจึงเป็นเครื่องมือสำคัญของสยามในการควบคุม ตัวละครหลักที่สอง ยวน ราชวงศ์เหงียน มังกรที่กำลังตื่น ในขณะที่สยามกำลังฟื้นฟู ยวนเองก็กำลังรวมชาติครับ จักรพรรดิยาลอง ผู้ก่อตั้งราชวงศ์เหงียน ได้รวมอาณาจักรเวียดนามเป็นหนึ่งเดียว หลังจากทำสงครามกลางเมืองมาอย่างยาวนาน แต่เมื่อการรวมชาติสำเร็จ เป้าหมายต่อไปคืออะไรครับ ก็คือการขยายอาณาเขตไปทางใต้ หรือที่ชาวเวียดนามเรียกกันว่านามเตียน ซึ่งเป็นการขยายอาณาเขตมาหลายศตวรรษแล้ว การผนวกดินแดนทางตอนใต้ของกัมพูชา เช่น ดินแดนโคชินจีน หรือเวียดนามใต้ในปัจจุบัน ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ พอมาถึงรัชสมัยของจักรพรรดิมินมัง โอรสของยาลอง อำนาจของยวนก็พุ่งถึงขีดสุด มินมังมีความทะเยอทะยานอย่างแรงกล้าในการขยายอาณาจักร และเผยแพร่วัฒนธรรมเวียดนามไปทั่วภูมิภาค สำหรับยวน กัมพูชาเป็นเสมือนประตูที่เปิดสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นพื้นที่ที่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเวียดนามเพื่อความมั่นคงถาวร มุมมองของยวน กัมพูชาเป็นดินแดนชายแดนที่เราต้องจัดระเบียบ และทำให้เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ของเรา ตัวละครหลักที่สาม กัมพูชา เคมา เหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ลองจินตนาการว่าคุณเป็นกัมพูชาในยุคนั้นสิครับ คุณกำลังอยู่ตรงกลางระหว่างยักษ์ใหญ่สองตนที่กำลังเบียดเสียดกัน กัมพูชาในศตวรรษที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เป็นอาณาจักรที่อ่อนแอลงมาก หลังจากการล่มสลายของเมืองหลวงเก่า และการสูญเสียดินแดนสำคัญทางตอนใต้กับเวียดนามไปแล้ว กษัตริย์และชนชั้นสูงของกัมพูชาถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่ฝักใฝ่สยามมักจะเห็นว่าการพึ่งพาสยามเป็นการรักษาสถานะเดิมและวัฒนธรรมของตน กลุ่มที่ฝักใฝ่ยวนมักจะมองว่ายวนอยู่ใกล้กว่า และอาจให้ความมั่นคงทางการเมืองที่มากกว่า ความขัดแย้งภายในนี้เองครับ ที่ทำให้กัมพูชาไม่สามารถรวมเป็นหนึ่งเพื่อต่อต้านอำนาจภายนอกได้เลย กัมพูชาจึงกลายเป็นสมรภูมิกลางที่กษัตริย์ต้องคอยส่งบรรณาการและสวามิภักดิ์ต่อทั้งสยามและยวนพร้อมกัน หรือที่เรียกว่ารัฐสองฝักฝ่าย Double Vassalage คุณว่ากษัตริย์กัมพูชาในยุคนั้นจะเครียดขนาดไหนครับ ที่ต้องเลือกข้างว่าจะผูกมิตรกับใคร เหมือนกับการเลือกข้างในสงครามที่ตัวเองไม่ต้องการมีส่วนร่วมเลยใช่ไหมครับ คงเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆครับ กลยุทธ์สำคัญที่ทั้งสยามและยวนใช้ในการควบคุมกัมพูชา ก็คือการแทรกแซงราชบัลลังก์ครับ การส่งทหารไปติดตั้งกษัตริย์ที่ตนเองเลือก หรือการลักพาตัวกษัตริย์ไปไว้ในเมืองหลวงของตนเอง ถือเป็นเรื่องปกติในสมัยนั้น กรณีศึกษาราชวงศ์เขมร เกมชิงบัลลังก์ สมเด็จพระอุทัยราชา นักองค์จันทร์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับ เริ่มต้นด้วยสยาม ในช่วงต้นรัชกาล นักองค์จันทร์ขึ้นครองราชย์โดยการสนับสนุนจากสยาม และต้องส่งบรรณาการมายังกรุงเทพ ต่อมานักองค์จันทร์เริ่มหวาดระแวงอำนาจของสยาม และหันไปพึ่งยวนมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระองค์เห็นว่ายวนมีอำนาจในดินแดนโคชินจีนที่อยู่ใกล้เมืองหลวงมากกว่า ความขัดแย้งกับพระอนุชา พระอนุชาของนักองค์จันทร์คือนักองค์อิ่มและนักองค์ด้วง ฝักใฝ่สยาม และได้หนีไปพึ่งพระบรมโพธิสมภารของรัชกาลที่สามที่กรุงเทพ สถานการณ์นี้ทำให้สยามเห็นว่านักองค์จันทร์ผู้นำกัมพูชาคนปัจจุบันกำลังเปลี่ยนใจไปเข้าข้างยวนอย่างเปิดเผยแล้ว การเข้าแทรกแซงของยวนจักรพรรดิมินมังกับนโยบายกลืนชาติ เมื่อนักองค์จันทร์สิ้นพระชน พศ สองพันสามร้อยสิบ ยวนก็ได้เข้ามาแทรกแซงอย่างเต็มรูปแบบครับ จักรพรรดิมินมังไม่ได้แต่งตั้งกษัตริย์ใหม่ แต่ได้แต่งตั้งเจ้าหญิงนักองค์มีธิดาของนักองค์จันทร์ขึ้นเป็นเจ้าครองประเทศ แต่ความจริงแล้วอำนาจทั้งหมดอยู่ในมือขององซองเจืองมินซาง ขุนนางเวียดนามผู้โหดเหี้ยม และนี่คือช่วงที่ยวนได้ดำเนินนโยบายที่กัมพูชาจดจำไปตลอดกาล นั่นคือเตรนไตหรือภาคตะวันตกที่ถูกปราบปราม การปกครองแบบเวียดนาม ยวนได้แบ่งเขตแดนกัมพูชาออกเป็น สามสิบสาม อำเภอ และนำระบบการปกครองแบบเวียดนามมาใช้ทั้งหมด ตั้งแต่การเก็บภาษี การทำสำมะโนครัว ไปจนถึงการแต่งตั้งข้าราชการ การบังคับกลืนชาติ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ การพยายามเปลี่ยนชาวเขมรให้เป็นชาวเวียดนาม ชนชั้นสูงของยวนบังคับให้ชาวเขมร แต่งกายแบบชาวเวียดนาม เปลี่ยนทรงผมเป็นแบบเวียดนาม เรียนรู้ภาษาเวียดนามในโรงเรียน แม้กระทั่งสั่งให้ข้าราชการกัมพูชาต้องเปลี่ยนชื่อแท้ให้เป็นแบบเวียดนาม คุณว่าการกระทำแบบนี้ของยวนจะสร้างความรู้สึกแบบไหนให้กับชาวกัมพูชาครับ มันไม่ใช่แค่การควบคุมดินแดนแล้ว แต่มันคือการทำลายตัวตนและวัฒนธรรมเลยใช่ไหมครับ แน่นอนครับ มันสร้างความเกลียดชังและแรงต่อต้านที่รุนแรง แรงต่อต้านของชาวเขมรทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ พวกเขาถูกสั่งห้ามไม่ให้ใช้ภาษาของตนเองในที่สาธารณะ ถูกเหยียดหยาม และถูกบังคับให้ทำในสิ่งที่ไม่ต้องการ ความอัดอั้นตันใจนี้แหละครับ ที่เป็นชนวนสำคัญที่ทำให้สยามมีข้ออ้างอันสมบูรณ์แบบในการเข้าแทรกแซง เมื่อสถานการณ์ในกัมพูชาถึงจุดเดือดและความไม่พอใจต่อยวนปะทุขึ้น สยามก็ตัดสินใจใช้โอกาสนี้ในการนำทัพเข้าสู่สมรภูมิ เพื่อกอบกู้กัมพูชาออกจากเงื้อมมือของยวน และนำกษัตริย์ที่ฝักใฝ่สยามกลับคืนสู่บัลลังก์ การตัดสินใจของรัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงเห็นเป็นโอกาสสำคัญที่จะตอบโต้การขยายอำนาจของยวน และกำจัดอิทธิพลของยวนในกัมพูชาให้หมดสิ้นไป จึงมีพระบรมราชโองการให้จัดทัพใหญ่เข้าสู่กัมพูชา โดยมีแม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเป็นผู้บัญชาการ นั่นคือเจ้าพระยาบดินทราเดชา สิงห์สิงหเสนี แม่ทัพผู้ไม่เคยแพ้ เจ้าพระยาบดินทราเดชา เจ้าพระยาบดินทราเดชา ถือเป็นแม่ทัพคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งของสยามในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ท่านเป็นที่รู้จักในเรื่องความเด็ดขาด ความสามารถในการวางแผน และความซื่อสัตย์ต่อชาติบ้านเมือง การนำทัพของท่านเข้าสู่กัมพูชาจึงเป็นสัญญาณแห่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในปีคศ สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ กองทัพสยามได้ยกพลเข้าสู่กัมพูชา พร้อมกับนักอองด้วง พระอนุชาของนักอองจันทร์ ซึ่งเป็นผู้ที่สยามต้องการสนับสนุนให้ขึ้นเป็นกษัตริย์ เป้าหมาย สถาปนานักอองด้วงขึ้นครองราชย์ที่เมืองอุดง ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของเขมร เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของโดยชอบธรรม และขับไล่กองทัพยวนออกจากกัมพูชาทั้งหมด ยุทธวิธีที่เหนือกว่า การสนับสนุนมวลชนเขมร สิ่งที่ทำให้การรบครั้งนี้ของสยามมีประสิทธิภาพอย่างมาก คือการได้รับการสนับสนุนจากชาวเขมรอย่างท่วมท้น เนื่องจากชาวเขมรไม่พอใจนโยบายกลืนชาติ และการปกครองที่โหดร้ายของยวน นำโดยเจืองมินซางอยู่แล้ว การมาถึงของกองทัพสยามพร้อมกับนักอองด้วง ผู้ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์เขมรที่พวกเขาให้ความเคารพ จึงถูกมองว่าผู้ปลดปล่อยมากกว่าผู้รุกราน ชาวกัมพูชาจำนวนมากเข้าร่วมกับกองทัพสยามและกองกำลังของนักอ่องด้วง เพื่อต่อต้านทหารยวน ทำให้สยามสามารถใช้ยุทธวิธีแบบกองโจรและการปิดล้อมเมืองได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมรภูมิที่เข้มข้น การเผชิญหน้ากับยวน สงครามดำเนินไปอย่างดุเดือดและยืดเยื้อ กองทัพยวนแม้จะมีอาวุธและวินัยที่ดี แต่ก็ต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย การต่อต้านจากชาวเขมร และโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดอย่างหนักในกัมพูชา กองทัพสยามสามารถยึดเมืองสำคัญสำคัญได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงพนมเปญ ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของยวนในขณะนั้น ความพ่ายแพ้ของเจืองหมิ่นซาง ขุนนางยวนผู้เป็นตัวแทนของจักรพรรดิหมิ่นมัง ต้องถอยทัพไปตั้งมั่นทางใต้ และเผชิญกับความกดดันอย่างหนักจากทั้งทัพสยามและทัพเขมร สุดท้ายแล้วเจืองหมิ่นซางต้องอับอายขายหน้า เมื่อไม่สามารถรักษาฐานที่มั่นได้ และในที่สุดก็ถูกเรียกตัวกลับไปยังเวียดนาม ก่อนที่จะเสียชีวิตในเวลาต่อมา คุณคิดว่าอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ยวนพ่ายแพ้ในสงครามนี้ครับ ใช่แค่ฝีมือของแม่ทัพสยามอย่างเดียว หรือว่าความไม่พอใจของชาวเขมรมีบทบาทมากกว่ากัน ผมว่าการต่อต้านจากชาวเขมรนั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่ยวนประเมินค่าต่ำไปครับ สงครามระหว่างสยามกับยวนเพื่อแย่งชิงกัมพูชาในที่สุดก็จบลงครับ ไม่ใช่เพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกทำลายสิ้นเชิง แต่เป็นเพราะความเหนื่อยล้าและความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทั้งสามฝ่ายอย่างมหาศาล การเจรจาสันติภาพ ทุกฝ่ายต่างต้องการหยุด สงครามที่กินเวลาเกือบ ห้า ปี พศ สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง สยามต้องสูญเสียกำลังพลและทรัพย์สินจำนวนมากในการส่งกำลังบำรุงผ่านป่าเขาอันห่างไกล ยวนสูญเสียทหารไปเป็นหมื่นนายจากสงครามและโรคภัยไข้เจ็บ และต้องเสียหน้าอย่างมากในการถูกขับไล่ออกจากกัมพูชา กัมพูชาได้รับความเสียหายหนักที่สุด เมืองหลวงและพื้นที่เกษตรกรรมถูกทำลาย ประชากรล้มตายและอพยพหนีภัยสงครามไปเป็นจำนวนมาก เมื่อจักรพรรดิมินมังสิ้นพระชน และจักรพรรดิเถี่ยวจีขึ้นครองราชย์ต่อ ยวนก็เริ่มมองหาวิธีที่จะยุติสงครามที่ไร้จุดจบนี้ ในขณะที่สยามเองก็ต้องการความมั่นคงทางชายแดนเช่นกัน สนธิสัญญาและข้อตกลง พศ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด มรดกแห่งความขัดแย้ง ในปี พศ สองพันสามร้อยแปดสิบแปด สยามและยวนได้ทำข้อตกลงสันติภาพครั้งสำคัญ ซึ่งมีผลกระทบต่อกัมพูชาอย่างลึกซึ้ง หนึ่ง การรับรองนักอองด้วง ยวนยอมรับให้นักอองด้วงขึ้นเป็นกษัตริย์กัมพูชาอย่างเป็นทางการ โดยมีพระราชาภิเษกที่เมืองอุดง สอง การถอนทหาร ทั้งสยามและยวนต่างตกลงที่จะถอนกองทัพหลักของตนออกจากกัมพูชา สาม สถานะรัฐบรรณาการคู่ Double Vassalage และนี่คือหัวใจสำคัญของสนธิสัญญานี้ครับ กัมพูชาต้องส่งเครื่องบรรณาการและสวามิภักดิ์ต่อทั้งสยามและยวนพร้อมกัน คุณคิดว่าสนธิสัญญานี้เป็นชัยชนะของฝ่ายไหนกันแน่ครับ สยามที่ได้กษัตริย์ที่ตนเองเลือก หรือยวนที่ยังคงรักษาอิทธิพลไว้ได้ แท้จริงแล้วมันคือชัยชนะของการเมืองครับ ไม่ใช่ชัยชนะทางการทหารเบ็ดเสร็จ สำหรับสยามถือเป็นชัยชนะทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่ครับ เพราะสามารถขับไล่ยวนที่พยายามกลืนชาติกัมพูชาได้สำเร็จ และนำเชื้อพระวงศ์ที่ฝักใฝ่สยามขึ้นครองบัลลังก์ได้ สำหรับยวนแม้จะเสียดินแดน แต่ก็ยังคงรักษาหน้าและอิทธิพลบางส่วนไว้ได้ โดยเฉพาะการรักษาสิทธิ์ในการรับบรรณาการจากกัมพูชา สำหรับกัมพูชามันคือการคงอยู่ครับ กัมพูชารอดพ้นจากการถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของยวน แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการต้องเป็นรัฐบรรณาการของสองมหาอำนาจต่อไป ไม่มีอิสระที่แท้จริง รัชสมัยของพระองค์ด้วง การพยายามฟื้นฟูชาติที่อ่อนแอ พระบาทสมเด็จพระหริรักษามาธิบดี นักองด้วง ได้ทำหน้าที่ที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติหนึ่ง นั่นคือการฟื้นฟูชาติที่ถูกทำลายอย่างยับเยินจากสงคราม การฟื้นฟู พระองค์ด้วงทรงพยายามฟื้นฟูเศรษฐกิจ การเกษตร และเมืองหลวงที่เสียหาย การสร้างสมดุล พระองค์ต้องเล่นเกมการทูตที่อันตรายอย่างยิ่ง ในการสร้างสมดุลระหว่างสยามกับยวน โดยพยายามไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าตนเองถูกละเลย แต่พระองค์ด้วงทรงตระหนักดีครับว่า เอกราชที่แท้จริงนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อกัมพูชาไม่ต้องพึ่งสองมหาอำนาจนี้อีกต่อไปแล้วเท่านั้น สงครามสยามยวนกัมพูชาในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ไม่ได้จบลงแค่ด้วยการทำสนธิสัญญานะครับ แต่มันได้ทิ้งมรดกทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนและเจ็บปวดไว้กับภูมิภาคนี้ ความบอบช้ำของกัมพูชา ปีแห่งการทำลายล้าง สำหรับชาวกัมพูชา สงครามครั้งนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่มืดมิดที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ การทำลายเมือง เมืองหลวงเก่าแก่และศูนย์กลางทางวัฒนธรรม ถูกทำลายอย่างหนัก การสูญเสียประชากร ชาวเขมรจำนวนมากเสียชีวิตจากสงคราม โรคภัย และการขาดแคลนอาหาร การอพยพและกวาดต้อน ทั้งสยามและยวนต่างก็มีนโยบายกวาดต้อนผู้คนจากกัมพูชาไปยังอาณาจักรของตนเอง เพื่อใช้เป็นแรงงานหรือเพื่อลดกำลังของประเทศคู่แข่งทำให้กัมพูชาสูญเสียกำลังคนไปอย่างมหาศาล นักประวัติศาสตร์บางคนถึงกับกล่าวว่า กัมพูชาในยุคนี้แทบจะสูญเสียหัวใจของชาติไปเลยก็ว่าได้ มันคือการทำลายโครงสร้างทางสังคมและเศรษฐกิจที่รุนแรงและยาวนาน การกำเนิดของรัฐชาติและความรู้สึกชาตินิยม ความเจ็บปวดและการถูกกดขี่โดยทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการก่อตัวของสำนึกความเป็นชาติกัมพูชาที่แข็งแกร่งขึ้น การรับรู้ศัตรู ชาวเขมรเริ่มมองเห็นว่าการเป็นรัฐบรรณาการของใครก็ตาม ไม่ว่าจะสยามหรือยวน ล้วนแต่ส่งผลให้เกิดการสูญเสียอำนาจอธิปไตย การพยายามสร้างตัวตน กษัตริย์อย่างพระองค์ด้วงและผู้สืบทอดบัลลังก์ต่างก็พยายามที่จะแสวงหาทางที่สามเพื่อให้ประเทศอยู่รอด ทางที่สามการเข้ามาของมหาอำนาจตะวันตก พระองค์ด้วงตรงตระหนักดีครับว่าการทำสนธิสัญญาแบบเดิมๆไม่สามารถรับรองเอกราชของกัมพูชาได้อย่างแท้จริง ตราบใดที่สยามและยวนยังคงแข่งขันกันอยู่ การแสวงหาพันธมิตรใหม่ พระองค์ด้วงจึงตัดสินใจเขียนจดหมายติดต่อกับจักรพรรดินโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศส เพื่อขอความช่วยเหลือและขอให้ฝรั่งเศสเข้ามาเป็นผู้ปกป้องกัมพูชา คุณคิดว่าการตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากฝรั่งเศสของพระองค์ด้วง เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดหรือสิ้นหวังกันแน่ครับ อาจเป็นทั้งสองอย่าง เพราะมันคือการเอาตัวรอดครั้งสุดท้าย แต่ก็เป็นการเปิดประตูให้มหาอำนาจตะวันตกเข้ามาแทนที่มหาอำนาจท้องถิ่นครับ และนี่แหละครับ คือบทสรุปสุดท้ายของสงครามสามเส้าครั้งนี้ กัมพูชารอดจากการถูกผนวกโดยยวน แต่ก็ต้องยอมอยู่ภายใต้อาณานิคมฝรั่งเศสในที่สุด พศ สองพันสี่ร้อยหก เพื่อหลีกหนีจากการถูกสยามและยวนฉีกเป็นชิ้นๆ สยามแม้จะสูญเสียอิทธิพลเหนือเขมรไปให้ฝรั่งเศส แต่ก็สามารถรักษาเอกราชของประเทศตนเองไว้ได้สำเร็จ โดยใช้กัมพูชาเป็นเสมือนเขตกันชนทางภูมิศาสตร์ที่ยอมเสียไปเพื่อรักษาความเป็นชาติไว้ ยวนเวียดนามเองก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของฝรั่งเศสเช่นกัน การเข้ามาของฝรั่งเศสจึงเป็นเสมือนการพักยกของสงครามระหว่างสยามกับยวนเหนือดินแดนกัมพูชา แต่แท้จริงแล้วมันคือการเริ่มต้นของบทใหม่ในประวัติศาสตร์ภูมิภาค นั่นคือยุคอาณานิคมที่เปลี่ยนโฉมหน้าของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปตลอดกาล เรื่องราวของสงครามสามเส้าระหว่างกัมพูชา สยาม และยวน ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เป็นบทเรียนอันล้ำค่าและเจ็บปวดครับ มันแสดงให้เห็นถึงความโหดร้ายของภูมิรัฐศาสตร์ ที่ชาติเล็กๆ ต้องอยู่รอดท่ามกลางการแข่งแย่งของมหาอำนาจ มันแสดงให้เห็นถึงการใช้อำนาจทางวัฒนธรรม และกำลังทหารในการพยายามกลืนชาติ และทำลายตัวตนของชาติอื่น แต่ขณะเดียวกันมันก็แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของชาวเขมรที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา และพยายามทุกวิถีทางเพื่อรักษาความเป็นชาติของตนเองไว้ แม้ว่าสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะต้องยอมรับการคุ้มครองจากมหาอำนาจที่สามก็ตาม คำถามสุดท้ายสำหรับผู้ฟัง คุณคิดว่าในสถานการณ์ที่ถูกขนาบข้างด้วยยักษ์ใหญ่สองตนแบบนั้น กัมพูชาจะทำอย่างไรได้บ้างครับ เพื่อให้ได้มาซึ่งเอกราชที่แท้จริง มันเป็นคำถามที่ยากและไม่มีคำตอบเดียวครับ แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือการหาทางรอดในแบบของตัวเอง ผมหวังว่าเรื่องราวที่แสนเข้มข้นนี้จะทำให้คุณผู้ชมทุกท่านเข้าใจถึงรากเหง้าของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากขึ้นนะครับ และได้เห็นว่าการที่จะมีเอกราชและอำนาจอธิปไตยนั้นไม่ได้มาง่ายๆเลย สำหรับวันนี้รายการย้อนรอยอดีตสกิดประวัติศาสตร์ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามเราในตอนหน้านะครับ ว่าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวไหนอีก สวัสดีครับ